REVO สี่ประตู GR Sport สองจุดแปด นะมีแค่ หนึ่งพัน คันในประเทศไทย
อื้อฮือ
อีกเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คัน หายไปไหนไม่รู้ แต่ที่เรารู้หนึ่งคันอยู่กับเกษมรถซิ่งแล้ว
ปาโธ่
<laughs> มีแค่ หนึ่งพัน ในประเทศไทย
ครับ
อีก เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คัน
อยู่กับเจ้าของ
เขาอยู่กับเจ้าของอยู่ดีมีแหงพี่น้องใช้รุ่นนี้อยู่คอมเมนต์ก็หน่อยนะแต่อีกหนึ่งคัน
ครับ ครับ
อยู่กับเกษมรถซิ่งแล้วเอาชมเลย
เออ
คันนี้โสดครับนะสี่ประตู เครื่อง สองจุดแปด รุ่น GR Sport นะซึ่งเขาผลิตมาเพียงแค่ หนึ่งพัน คันในไทยอ่าดูเลยนะโอ้โหโคตรเก็บไม้จากเบิร์นสองหมื่นโล
อืม สองหมื่นโลครับอ้าย
นะเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คันเขาอยู่ดีมีแหง
อยู่ดีมีแฮง
แต่คันนี้เขาก็อยู่ดีมีแหงอยู่อยู่กับไอ้เสมเนี่ย
ครับ ครับ อยู่กับไอ้เสียบ
คือสองสาม เดือนแล้ว <laughs> ยังไม่ไปเลย เนื่องจากว่าแพงจัด <laughs> วันนี้ก็เลยลดราคาให้อีก สองหมื่นเอาไป
โอ้โฮ
ไม่สองหมื่นสามหมื่นโลนะเป็นเครื่อง สองจุดแปด
ครับ
รุ่นนี้เขาผลิตมาเป็นรุ่นพิเศษของรุ่น GR Sport Gear Auto นะ
อื้อฮือ
หนึ่งพัน คันในไทยเท่านั้น ดู ป้ายแดงก็ไม่มีนะครับ
ไม่มีครับ
เพราะอะไรถามดิเขาไม่ผลิตแล้ว
เพราะอะไรพี่
<laughs> เขาไม่ผลิตแล้ว เอาดู
อุ๊ย
ล้อเวล โอ้ย จะสวยไปไหนครับพี่น้อง สวยเกิน นะรถไม่เคยเคลียร์สีแม้แต่ชิ้นเดียว
ครับ
นะ คือชุบทั้งคันเลย
ครับ <chuckles>
<laughs> ชุบมาจากโรงงานเออ
โอ้ นึกว่าทำสีทั้งคัน ไม่ได้ทำชิ้นเดียวเนาะ
เออไม่ได้ทำชิ้นเดียวคือทำหมดเลย
เออ
นะเอาสวยงาม รถสีเดิมแท้นะครับนะสีแดงเกียร์ออโต้ รุ่นพิเศษ หนึ่งพัน คันในไทย
อืม
หาซื้อไม่ได้
ครับ
ขอเพียงแค่หนึ่งเดียวที่ท่านจะจองรถคันนี้ ถ้าจองมาสองคนคาดว่าจะต้องพลิกแผ่นดินหานะ <laughs> เพราะผมไม่สามารถหาให้คุณได้แล้วนะมีแค่คันเดียวนะเอาหัวน็อตเดิมไม่ขยับสักตัว แผ่นเพจเดิม รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด
ครับผม
เครื่อง สองจุดแปด
อืม
โอ้โห ท็อปสุด แพงสุด หล่อสุด ออโต้ด้วย
อืม
อ่ะ ของหายากๆมันก็ต้องแรงหน่อยนึงราคา นะเอาออกรถศูนย์บาท ทุกเครดิต นะ ฟรีดาวน์ได้เลย แต่อาจจะผ่อนแรงหน่อย นะ ปีแรกผ่อน เก้าพัน ปีที่สองผ่อนหมื่นหน่อยๆ เพราะว่ารถสภาพป้ายแดงเลย นะ ชุดสีดีเงา คือขับ ขับผ่าน ขับผ่านห้องกระจกหรือตู้กระจก พวกนี้ไม่ได้นะ
ทำไมพี่
มันสะท้อนและเงามาก กระจกอาจจะแตกได้
แตกต่าง
คือมันสะท้อนความหล่อครับพี่น้อง
เออ
อ้าววิธีการจองครับ แอดไลน์ที่นา TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์แอดเข้ามาส่งบัตรประชาชน เบอร์โทร ที่อยู่เข้ามาสามอย่างแค่นั้น เดี๋ยวอ้ายเดินเรื่องให้ นึกถึงรถยนต์มือสอง นึกถึงไอเสมรถซิ่ง จะขายรถซิ่ง ขายรถบ้าน บริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจร นึกถึงอ้ายครับ เดี๋ยวอ้ายจัดให้ช่วยทุกคันดันทุกเคสส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับพี่น้อง แชร์ไปวัยรุ่นแก้ว รถหาย หายไป เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คัน
อืม
นะ ต้องแจ้งความไหมเนี่ย
แจ้งความเหรอพี่
เอออีกคันหนึ่งอยู่กับเกษมรถซิ่ง
ครับ
เพราะรุ่นนี้มันผลิตมาแค่ หนึ่งพัน คัน งง งงอะดิ
สวยสวยบาทสวย
รุ่นนี้เป็นรุ่น สี่ ประตู จี อาร์ Sport เครื่อง สองจุดแปด มีแค่ หนึ่งพัน คันในประเทศไทย
อืม
อีก เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คันอยู่ดีมีแฮง
อยู่ โอ
อ้ยู่กับเจ้าของเดิม
ครับ
อันนี้เพิ่งยึดมาหมาดๆ
<chuckles>
แต่งสวยเลย
<chuckles>
แต่งสวยเลยกับล้านคัน